มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา และสองเกี่ยวกับระบบประสาท ระบบประสาทแม่นหยังนอนบ่หลับแม่นบ่นอนบ่หลับเนาะหยอดอันนี้ใส่ตอนเช้าก้องลิ้นเฮาตอนแลงเอาน้อยๆเด้อบ่แม่นใส่วัด <laughs> หลายๆบ่แม่นเนาะหยอดน้อยๆหยดนึงเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นยา และที่สำคัญเนาะคือหน้านี่นะกำลังกำลังใช้ผลิตภัณฑ์แต่รู้สึกประทับใจใส่ใส่มาแล้วได้สี่มื้อโดยทั่วไปแล้วหน้าจะเป็นฝ้าเนาะฝ้าหลายกว่านี้แต่ทุกเทื่อมันจะแต่งหน้าปกปิดว่าซั่นซะเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาใส่ตัวนี้เนาะรู้สึกว่าหน้าสดเลยแหละเนาะเพราะว่าเฮาใส่ตัวนี้เฮาจะบ่บ่ทาเครื่องสำอางตัวอื่นทับแต่ประทับใจเนาะประทับใจอันนี้จากการที่ใส่เองคือกันเนาะประทับใจก็คือว่าฝ้ารู้สึกว่าจางลงแล้วเนาะ
เพิ่นมาหยอดอันนี้ใส่แล้วก็มาทาในตัวรู้สึกว่ามันออกร้อนเนาะเป็นมึนๆในโตนะ
มึนยับยับยิบยิบ
เออเป็นเป็นมึนๆแล้วก็ก็มากินนั่นน่ะน้ำอิหยังก่อนก็
ไต น้ำมันนี่เหรอ
น้ำคอลลาเจน
เออน้ำคอลลาเจนเนาะ
เป็นดีท็อกซ์ค่ะพ่อ
เจ้าเจ้าก็ก็ก็รู้สึกว่ามันมันตอบรับได้เนาะเอิ้นว่ามันเอฟเฟกต์ขึ้นมานะ
จ้ะ
เออมีปฏิกิริยาแบบว่าออกร้อนในโตนะ
ค่ะ
ก็ก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี่ก็เชื่อว่าสิสิมีมีมีคุณภาพดีว่าซั่นซะก็ก็ดีใจนำหั้นแหละเนาะที่ว่ามันมีโครงการใหม่ๆเข้ามาจังซี่แล้วหลังจากนั้นแล้วหมู่เราก็อาจสิได้ไปไปโฆษณาว่าซั่นซะเนาะเพื่อให้คนในสังคมได้รับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้แล้วเขาก็สิกลับมามามาสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็สิมีรายรับว่าซั่นซะ
อาเมน
เนาะ
โอ้คุณพ่อเก่งมาก
ไอเนาะนั่งอยู่โต๊ะข้างหน้าแหละไอไอไอซ้ำเฮือมาแต่โดดแล้วแหละแล้วบัดนี้ก็เลยว่าหยอดลงไปรู้สึกว่ามันเหนียวๆหั้นนะไผไผเคยไอไอแบบเหนียวๆคืออ้ายไอหั้นนะไอแห้งๆบัดนี้หยอดหยอดลงไปหยอดลงไปแล้วรู้สึกว่า ประมาณสามมื้อนี่แหละอนุญาตเนาะขี้กระเทอะออกมาเป็นสีแบบสีเขียวเลยอะเป็นสีเขียวทางออกมาทางออกมาทางออกมาแล้วก็อันเขาเป็นภูมิแพ้เนาะแล้วบัดนี้อันขี้มูกก็ทางออกมาทางออกมาเลย แล้วรู้สึกว่าสามมื้อมื้อที่สี่หายเลยหายเท่าซุมื้อนี้ แล้วก็เมื่อคืนนี้พอป่วยถอกท้อง แล้วถอกท้องไหนก็บ่เซาบ่เซาบ่เซาแล้วก็เลยว่าเขาเอาไปให้พ่อกับแม่เขากินนำเขาก็เลยว่าเอาไปหยอดใส่ปากเพิ่นแล้วเพิ่นก็รู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ทายแล้ว เพิ่นก็ดีขึ้น แล้วพอเบาหวานเพิ่นขึ้นแฮงบ่ฮู้สิช่วยวิธีใดน้ำยาโอโรลิตก็บ่มีมันดึกแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณโค้ชกับบอสที่เพิ่นได้เอาให้ ถ้าเมื่อพ่อเขาเป็นวินแล้วเด้เมื่อคืนนี้น่ะ แล้วเขาหยอดใส่หยอดใส่แล้วรู้สึกว่าเพิ่นหันก็ดีขึ้น แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเซาทายเลยก็ขอบคุณ
แม่
และเลิงได้เอานี้ไปให้พ่อลองทานะเพราะว่าพ่อบ่สบายแล้วปวดขาแล้วแบบว่า นอนบ่หลับปวดขาแบบว่านอนบ่ได้นะเรามื้อนั้นน่ะเราเลิงไปแนะนำให้พ่อรู้จักเนี่ยอันนี้แหละจากอินคาให้เราทาตรงที่เราปวดนะ ทาตรงสองเบื้องเลยแล้วเรานอนได้นอนหลับได้เพราะว่าสองเทื่อที่เราดาที่เราทาแล้วถามเราว่าเป็นยังไงยาเป็นยังไงแล้วว่าเออเราว่านอนได้
เพราะว่ายาตัวนี้ข้าพเจ้าเนี่ยให้ลูกแกะข้าพเจ้าที่ว่าเป็นเบาหวานเปื่อยมาวันอาทิตย์ ข้าพเจ้าก็อธิษฐานใส่ยาเพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าให้ข่อยมาลาล่าข่อยก็ต้องให้เจ้าลาล่า
เอเมน
พี่น้องเอเมนบ่
เอเมน
เพราะว่าข้าพเจ้าเชื่อว่ายาตัวนี้ ต้องปัวเบาหวานเปื่อยแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าบอกว่าทา ทาแล้วก็แปะเซลีน
อ่า
ทาแล้วก็แปะเซลีนเวลาเวลาเจ้าล่างแผลแล้วเจ้าแปะ
อันนี้อาทิตย์แล้วเพราะว่าเราเป็นคนนอนดึกมักลงโทรศัพท์ดึกเนาะ เราก็ได้ย่อสไตล์ลีนคือเอื้อยเพิ่นเว้าหั่นแหละกะ ถึงว่าสินอนดึกส่ำใดเขาก็บ่ได้โสมเลยหน้าตาก็คือว่าเต่งตึง